สวัสดีครับเที่ยวเล่าตอนนี้นะครับต่อจากสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะที่เราไปที่ลานกางเต็นท์ฮิมดอยนะครับก่อนที่เราจะกลับเข้าเชียงใหม่เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีที่แวะอีกหลายที่นะครับที่นี่ก็คืออีกหนึ่งที่นะฮะที่สามารถที่จะเข้ามาชมความสวยงามแล้วก็มาดื่มเครื่องดื่มได้มีคนกรุงเทพนะครับเคยพูดเลยว่าอิจฉาคนเชียงใหม่เนาะเพราะว่าไปตรงจุดไหนหรือที่ไหนเนี่ยก็จะมีที่เที่ยวสวยๆสำหรับคนเชียงใหม่เยอะแยะเลยลองดูความสวยของที่นี่ไปพร้อมๆกันนะ ใช่แล้วครับที่นี่นะครับเรามาเที่ยวกันต่อเนาะหลังจากที่เราไปที่ลานกางเต็นท์ฮิมดอยนะครับที่นี่ก็คือ Hillsborough นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยเคยไปอังกฤษมาที่นี่อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคล้ายๆกันนะกับอังกฤษใช่แล้วที่นี่เขาออกแบบมานะครับในสไตล์ของอังกฤษนั่นเองก็บรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะฮะภายในเนี่ยมีพื้นที่จัดสรรไว้หลายพื้นที่และผมก็สะดุดตาตรงนี้นั่นเองนะครับมีเหมือนกับเป็นลำธารเล็กๆแล้วก็จะเห็นน้องตะก่าย ไม่ใช่กระต่ายนะฮะน่ารักน่ารักนะอยู่ในกรงนะครับน้องตัวอ้วนน่ารักขนฟูเลยทีเดียวเชื่อได้ว่าใครเห็นก็ต้องหลงรักแล้วก็อยากถ่ายรูปน้องๆแต่ยังไงก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่ากระต่ายเนี่ยเขาจะตื่นเต้นง่ายนะครับตกใจง่ายเนาะ เอาละมาเที่ยวกันต่อนะครับภายใน Hillsborough นะฮะก็ยังมีอีกหลายจุดเลยทีเดียวเขาทำไว้นะให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจเสพความงามนะครับของที่นี่ว่ากันว่าก็จะเห็นวิวของดอยสุเทพด้วยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีในโซนของคาเฟ่นะฮะก็มีทั้งเครื่องดื่มอาหารนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของของทานเล่นหรือว่าเค้กนะฮะก็มาลองดื่มอะไรเย็นๆชื่นใจกันภายในนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ยไปเที่ยวมาอาจจะเหนื่อยอาจจะเพลียใช่ไหมที่เนี่ยเขามีเครื่องดื่มที่น่าสนใจแล้วก็ได้ชมกับบรรยากาศการตกแต่งภายในนะครับที่อย่างที่บอกว่าเขาคุมโทนนะเป็นลักษณะของสไตล์ของอังกฤษนะครับก็มีหลายรูปแบบเลยทีเดียวที่ทำให้เราเห็นแล้วรู้สึกว่า นี่แหละนะฮะอังกฤษฉันไม่ต้องบินไปก็ได้ตอนนี้โควิดยังมีนะฮะแล้วก็ค่าตั๋วมันแพงเที่ยวที่นี่ไปก่อนก็ได้เชียงใหม่ไทยแลนด์นะฮะมีฮิลส์โบโรนี่แหละที่เป็นรูปแบบที่เราจะเทียบเคียงแล้วก็ทำให้เห็นกลิ่นอายของอังกฤษนะฮะ เอาจริงๆเชียงใหม่นี่ดีจริงๆนะครับคือเราสามารถไปเที่ยวได้ทุกที่อย่างที่เพื่อนชาวกรุงเทพบอกไว้นะครับก็คือเราไปเที่ยวที่ฮิมดอยมาเสร็จใช่ไหมเราก็มาต่อที่ร้านกาแฟตรงนี้เลยคือมีน้องบอกว่าที่นี่เนี่ยก็นิยมมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะครับผมเห็นด้วยนะเพราะว่าหลายๆมุมสวยเลยลองเข้าไปดูรูปในเพจของเที่ยวเล่านะครับแล้วก็ใน Instagram ของเที่ยวเล่าเชื่อว่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่คุณอยากจะมาถ่ายรูปแน่ๆ สำหรับ CypressLanes ตรงนี้นะครับก็ไม่ไกลกันเลยนะฮะกับ Hillsborough เมื่อกี้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยเป็นคนละเจ้าของกันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับการถ่าย Pre-wedding หรือแม้แต่ใครนะครับที่เตรียมชุดสวยๆมานะฮะแล้วก็อยากได้ภาพสวยๆนี่ด้านหลังเลย CypressLanes ตรงนี้นะครับสวยมากโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นแสงตอนเช้านะครับหรือว่าแสงตอนเย็นเนี่ยจะสวยมากๆอย่าลืมเตรียมเลนส์วายมาด้วยนะฮะเพราะว่าจะได้เห็นความอลังการของด้านหลังนี้นอกจาก CypressLanes แล้วยังมีภูเขาด้านหลังอีกฮะ ที่นี่ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าอยู่ใกล้กันเลยทีเดียวนะฮะกับ Hillsborough เมื่อกี้นะฮะแค่เดินมา1นาทีไม่ถึง1นาทีครึ่งแป๊บหนึ่งหลับตาแป๊บหนึ่งแต่อย่าหลับตาเดินมานะเดี๋ยวสะดุด นะเดินมาแป๊บเดียวถึงแล้วครับบรรยากาศดีมากแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกาแฟสดด้วยนะครับใครที่ชอบดื่มด่ำนะฮะกับรสชาติหอมกรุ่นรสชาติดีๆของกาแฟสดๆแล้วก็เสพบรรยากาศแบบธรรมชาติ360องศาไม่ควรพลาดตรงจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปอย่างที่บอกว่าจุดนี้เนี่ยฟินสุดๆเพราะว่าความเขียวขจีแล้วก็มีฉากหลังเป็นภูเขาเนี่ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมจริงๆแต่ตอนนี้เราจะต้องกลับลงไปในเมืองเชียงใหม่กันแล้วละฮะสำหรับใครหลายๆคนคงจะต้องไปทำงานทำการกันแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพักผ่อนเรามาเที่ยวกันใหม่กับเที่ยวเล่าในคลิปหน้าเที่ยวหน้านะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นเตรียมไว้ละอีกหลายคลิปเลยทีเดียวติดตามให้ได้กับที่นี่เที่ยวเล่าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ